พวกคุณยังจำบรรยากาศที่นั่งเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งให้ขอบเขียวกันได้ไหมครับแหม ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีใครเนี่ยเข้าใจคำว่าขอบเขียวหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเสียงแบบนี้ล่ะ เริ่มคุ้นๆกันแล้วใช่ไหมครับ มันเริ่มกลับมาแล้วใช่ไหม เริ่มค่อยๆชัดขึ้นแล้วใช่ปะ บรรยากาศการนั่งยิ้มบนหน้าจอ บรรยากาศการนั่งเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งให้ออนเอ็ม นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมเพิ่งไปได้ประสบพบเจอมากับหนังที่มีชื่อว่ามสามปีสี่เรารักนาย หนังที่ไม่ได้แค่เล่าเรื่องของความรัก แต่เปรียบเสมือนกับบันทึกแห่งความทรงจำที่ทุกวันนี้แทบจะหาไม่ได้อีกแล้ว และในวันนี้ครับ เราเลยอยากจะพาทุกคนไปย้อนวันวานของพวกเรากันดีกว่า ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังนะครับ ผมอยากจะให้ทุกๆคนแชร์ประสบการณ์ผ่านโปรแกรมสุดเป็นตำนานอย่าง MSN Messenger กันก่อน ในยุคสมัยนั้นนะครับ เป็นยุคที่มีหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยครับ ต้องโพ่งมาอย่างแน่นอนเลย มันจะมีจริงเหรอ ความรักในโลกออนไลน์ แน่แหละครับ มันจะเป็นจริงได้ยังไง แต่ทำไมนะ ทำไม เราถึงเขินเพราะได้เห็นรูปสุดน่ารักของดิสเพลย์ที่น่ารักมากๆ และด้วยความน่ารักนี่แหละครับ เราก็เลยอยากจะไปอวดเพื่อน แต่พออวดปุ๊บ นั่นแหละครับ เพื่อนก็ว่าพากันน่ารักน่ารักเลย ทีนี้ก็เริ่มขอเมลละ และจากนั้นไม่นานครับ เราก็หึง ทั้งหึง ทั้งหวง สงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงหวงเขา ทั้งๆที่เราไม่เคยเจอหน้าเขาเลย หรือแม้กระทั่งได้มองเขาแบบตัวเป็นๆ และด้วยความที่เราเนี่ยกลัวว่าเพื่อนจะตัดหน้าก็เลยเร่งรีบไปหาเขาในทันที แล้วก็ไปหาไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตาม บางคนอยู่ในที่ที่ห่างไกล บางคนถึงกับข้ามจังหวัดก็มี แต่พอได้เจอเท่านั้นแหละครับ ก็พูดไม่ออก มันไม่ใช่แค่ประหม่านะครับ แต่มันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความเคอะเขินแทบจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศา เพราะนี่คือจุดที่ทำให้มันข้ามผ่านจากคำว่าโลกออนไลน์ กับโลกของความเป็นจริง สำหรับในยุคนี้แล้วนะครับ อาจจะมีคำว่า โอ้โหพี่ แค่เจอหน้ากัน แค่คุยกันมันยากตรงไหน โทรเฟซไปดิ อยากแชทก็ส่งสตอรี่ไปส่งหัวใจ เด้งเริ่มสนทนาวิดีโอคอลเข้าไปดิ เรื่องง่ายๆที่มันทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นแหละครับ คือจุดที่มันแตกต่าง สมัยนี้นะครับ ทุกๆอย่างมันอะไรๆก็ง่ายไปหมดแหละครับ แต่สำหรับสมัยก่อนนี่สิ มันโคตรยากเลย สมัยนั้นนะคอมก็คือคอม โทรศัพท์ก็คือโทรศัพท์ ไม่มีหรอกนะไออะไรที่เรียกว่าสมาร์ทโฟน ไม่มี ห้าจี ในยุคสมัยนั้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นยุคที่ลำบากมากๆ คุณจะไม่มีทางโทรเข้าบ้านหลังนั้นได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ ส่วนเรื่องความเร็วของเน็ตนั่นหรอครับ ลืมไปได้เลยครับ สมัยนี้แรงเป็นกิ๊กบอกว่าช้า ย้อนไปในสมัยนู้นสิครับ อย่าว่าแต่เมกเลย มันวิ่งเป็น เค บี ด้วยซ้ำครับ และที่ไหนวิ่ง สองร้อย เค บี นะครับ นั่นคือบ้านคนรวยชัดๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากมากครับ ที่จะติดต่อกันเหมือนสมัยทุกๆวันนี้ ส่วนเรื่องโทรศัพท์เองน่ะเหรอครับ เอาตรงๆครับ ใช้แค่โทร ช่วงนั้นมันก็อาจจะเป็นยุคของโทรฟรียกก๊วนครับ หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ตัด แต่ถึงยังไงที่เป็นประเด็นสุดก็คือความลำบากในการพูดคุยแล้วก็การโทรนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วการ ออนเอ็ม นี่แหละเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดณเวลานั้น เราต้องมานั่งเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งให้ขอบเขียว จะเขย่าจอมาเมื่อไหร่นะ จะมีเสียงแจ้งเตือนมาเมื่อไหร่นะ เรียกง่ายๆครับในยุคนั้นก็คือการตั้งหน้าตั้งตารอเลย กลับมาบ้านปุ๊บก็ออนเลยดีกว่า อ๋อ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ นอกจากการเขย่าจอแล้ว ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับ ที่สืบทอดมายันถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือ Now Playing ครับ ที่มันเนี่ยกำลังจะบอกว่าตอนนี้กำลังฟังเพลงอะไรอยู่นะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เอาไว้จีบกันเป็นอย่างดีเลยครับในยุคยุคนั้น อารมณ์ประมาณว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงของเธอนะ ประมาณแบบนั้นเลยหากเกริ่นๆมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชวนจะคิดถึงช่วงเวลาแบบนี้กันอยู่มากพอสมควรเลยใช่ไหม เพื่อที่จะให้คุณเห็นภาพชัดๆเกี่ยวกับบรรยากาศในยุคยุคนั้น มาครับ ลองมาดู Time Capsule ที่มีชื่อว่ามสามปีสี่เรารักนายกันดีกว่า ด้วยชื่อเรื่องหนังที่มีชื่อว่ามสามและปีสี่นั้น หลายๆคนก็คงไม่เข้าใจความหมายใช่ไหมครับ เรียกง่ายๆครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านของตัวละครทั้งหมดสองคู่ คู่ของมสามและรุ่นพี่ที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริงอย่างรุ่นพี่ปีสี่ พร้อมกับความรักของทั้งสองคู่ที่อยู่ในยุคที่เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิตอล ความรักที่เรียกว่ารักแรกและรักแรกพบ รักแรก ความรักของมสาม มันถูกนำเสนอผ่านตัวละครที่มีชื่อว่านัท หนุ่มกรุงเทพผู้มีโลกส่วนตัวสูงและแจน สาวน้อยน่ารักจากภูเก็ต ทั้งสองเป็นตัวแทนของความรักที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากโลกออนไลน์ โลกที่กล่าวกันว่าหาความรักที่แท้จริงได้ยาก และไม่มีทางเจอ พวกเขาทั้งสองคนนั้นรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนมหนึ่ง และเริ่มความสัมพันธ์ที่ถูกสร้างขึ้นจากคีย์บอร์ดและเสียงแจ้งเตือน การคุยกันของพวกเขาทั้งสองคนนั้นเปรียบเสมือนกับเป็นเหล่าตัวแทนของวัยรุ่นในยุคนั้น ที่ถึงแม้ว่าจะเริ่มจาก MSN แต่ทว่ากลับไม่เคยเจอหน้ากันเลย ตลอดสองปีที่ผ่านมาพวกเขาคุยกันเพียงแค่ในแชทเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนของนัทตัดสินใจที่จะไปเที่ยวภูเก็ต เขาจึงบอกกับแจนว่าจะไปภูเก็ตกับเพื่อนนะ ขอพักบ้านแจนได้ปะ แน่นอนครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ผู้ชายที่จะไปนอนบ้านผู้หญิง เราในยุคนั้นเนี่ยจะมีความเป็นสุภาพบุรุษมากพอครับ ให้เกียรติกับเวลาที่เหมาะสมมากที่สุด แต่ในยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ กลายเป็นว่าคนที่ให้เกียรติเนี่ยกลายเป็นพวกที่ช้า และการที่พิชิตได้เนี่ยกลายเป็นความเท่ไปซะงั้น แน่นอนว่าในสมัยนั้นครับมันมีอะไรมากกว่าเรื่องของใต้สะดือ มันมีความน่ารักและก็รักแบบสุดๆซะด้วย ด้วยความที่ตัวเองนั้นกลัวว่าจะจำหน้าผู้หญิงไม่ได้ ก็เลยขออัปเดตรูปปัจจุบันของเธอซะหน่อย สรุปว่าโคตรน่ารักเลย น่ารักจนต้องอวดเพื่อนอ่ะแน่นอนครับ เหมือนอย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปเลยฮะ กลายเป็นว่าเป็นคนหึงซะเองครับ ด้วยความที่ว่ากลัวจะโดนเพื่อนตัดหน้าก็เลยชิงตัดหน้าเพื่อนไปหาด้วยตัวเองก่อนซะเลย และซึ่งเป็นฉากการเจอหน้ากันครั้งแรกที่มันแสดงออกมาได้อย่างพิเศษ และชวนคิดถึงช่วงเวลานั้นมากๆ เพราะโลกของความเป็นจริงครับ มันสวยมากกว่าในออนไลน์เยอะ และมันก็พิเศษกว่าครั้งไหนๆ มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ สายตา ริมฝีปาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอยืนอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับ อาการเขินยิ้มจนพูดไม่ออก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ มันส่งผ่านตัวละครนี้ได้เป็นอย่างดีเลย และแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แน่นอนครับ เชื่อว่าหลายคนที่ดูก็คงจะยิ้มไปตามๆกันแน่นอนครับ และนั่นมันจึงกลายเป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตครับ การแปรผันจากโลกออนไลน์กลับกลายเป็นโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งมันข้อพิสูจน์แล้วว่าความรักมันไม่เคยมีเงื่อนไขครับ ไม่ระบุกับใคร และไม่ระบุสถานที่ ท้ายที่สุดแล้วครับทั้งสองคนก็ได้มาเจอกัน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันจนกลายเป็นความรักที่ลึกซึ้ง แต่ยังไงซะครับ หนังเรื่องนี้ก็นำเสนออีกมุมหนึ่งซึ่งมันก็คือชีวิตครับ และชีวิตมันไม่เคยมีอะไรแน่นอนครับ พูดก็พูดเถอะครับ มีผู้คนมากมายเลยครับ ที่ด่าทอตอนท้ายเรื่องของคู่นี้ แต่อย่างที่บอกไปครับ ชีวิตมันไม่แน่นอนครับ และพวกเขาก็ทำหน้าที่ของพวกเขาในการส่งผ่านในส่วนที่เป็น part ของพวกเขาอย่างดีเลย ในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับ ทีนักศึกษาทันตแพทย์ปีสี่ หนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่เบื่อหน่ายกับผู้หญิงที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ และจูน นักศึกษาสาวปีสี่ ผู้มีความเป็นผู้นำและพึ่งพาตัวเองอย่างสูงและสูงลิบเลยครับ พวกเขาเป็นตัวแทนของสิ่งสิ่งหนึ่งที่ห่างหายไปเลยในสมัยนี้ แทบจะหาไม่เจอแล้วครับ นั่นก็คือการที่เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกตาและต้องใจ และมันต้องใช้ความพยายามอย่างสูง พอครั้งแรกที่ทีได้เจอจูนครับ เขาถึงกับบอกว่าเธอนี่แหละคือ supergirl ที่เขาตามหา พอเขาเจอเธอในครั้งแรกเนี่ยก็ประทับใจเลยครับ จะมีผู้หญิงสักกี่คนกันเชียวครับ ที่ต้องมายืนเปลี่ยนยางด้วยตนเอง ไม่เรียกร้องขอให้ผู้ชายช่วย และที่สำคัญก็คือแรกพบด้วยความบังเอิญ มักจะหายไป ถ้ามันไม่ใช่พรหมลิขิต สำหรับกรณีของเขามันคือพรหมลิขิตครับ แต่บังเอิญว่าเรื่องราวความรักในรูปแบบของเขา มันต้องพยายาม เขาดันไปเผลอคิดว่าคนที่รับสายจากปลายสายของน้องชายเขาเนี่ย เป็นพวกขโมยของ เป็นพวกที่แอบอ้างต้มตุ๋นโทรศัพท์ของน้องเขา รออะไรล่ะครับ ด่ากราดซัดหมดแม็กเลย โดยที่ไม่รู้ว่าคนที่รับสายคนนั้นจะเป็นใครกันแน่ แต่พอมารู้ทีหลังครับ โอ้โห โลกมันกลมมากๆ มันคือพรหมลิขิตชัดๆ จากคนที่อยู่ห่างไกลกันกว่า แปดร้อย กิโลเมตร สมัยที่แทบจะขับรถประมาณ สิบ ชั่วโมงได้กว่าจะถึง แต่โลกก็เหวี่ยงพวกเขามาเจอกันครับ และผมถึงได้บอกว่าตัวแทนของคู่รักคู่นี้เป็นตัวแทนของความพยายามครับ เพราะว่าเปิดฉากมาด้วยความที่ไม่ดี แน่นอนผู้หญิงมองว่าหน้าตาดีแต่ปากเสียก็คงรับไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วผู้ชายคนนั้นจะทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อเจอผู้หญิงที่ถูกตาต้องใจจะยอมแพ้ง่ายๆเหรอครับ จากคำแนะนำของผู้ป่วยที่เขาดูแลอยู่นั่นก็คือสู้ให้มันเต็มที่สิครับ ตัดเรื่องเงินออกซะ เขายอมนั่งขึ้นเครื่องบินทุกๆเช้าเพื่อไปตามหารักแท้ของเขา และพยายามอย่างยิ่งเพื่อพิชิตใจเธอ ก่อนที่เขาจะกลับมาฝึกงานตอน เก้าโมงเช้า เขาทำแบบนี้ทุกๆวันครับ ทำทุกหนทางจริงๆเพื่อพิชิตใจเธอให้ได้ เข้าทางแม่ เข้าทางน้องสาว ไปให้เขาเห็นหน้าทุกๆวัน จุดพลุให้สวย ให้ผู้หญิงคนนี้ถูกตาต้องใจ พอแอบยิ้มแอบเขินแอบมีใจให้กัน ก็ด้านมีความเข้าใจผิดว่าผู้หญิงคนนี้กำลังเกาะผู้ชายคนอื่นต่อหน้าต่อตา ท้ายที่สุดแล้วความรักของคู่นี้จะมีอุปสรรคมากมายเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถพิชิตกันมาได้ และผ่านพ้นมันจนกลายเป็นรักแท้อย่างแท้จริง ฟังมาถึงตอนนี้แล้วอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่สปอยให้มันจบๆไปสักทีหนึ่ง เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมอยากจะให้พวกเด็กรุ่นใหม่ๆที่ไม่เคยดูหรือไม่เคยสัมผัสว่าในสมัยยุคก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงได้มาลองสัมผัสดูครับ อยากจะให้พวกเขารู้ว่าไอ้สมัยที่พวกเขาเนี่ยมองว่ามันติดต่ออะไรง่ายได้เนี่ยในยุคยุคนั้นเนี่ยมันยากมากนะ กับการพยายามจีบใครสักคนหนึ่งมันไม่ได้ง่ายเลยมันต้องทุ่มเทมากนะครับ เอางี้ถามตัวคุณณตอนนี้ดีกว่า มีโมเมนต์อะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า มาแชร์กันหน่อยครับ แน่นอนครับว่าสำหรับคลิปนี้เลยนะ ผมหวังเป็นอย่างมากนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ และอย่างที่บอกไปครับ แนะนำนะครับ ม.สาม ปี สี่ เรารักนายครับ ไทม์แคปซูลที่ผมไม่อยากให้ทุกๆคนพลาด และสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ ช่วงเวลาของทุกๆคนว่ามีโมเมนต์อะไรน่าจดจำกันบ้างในยุคนั้น และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ